ลูกค้าออกรถไปเดือนเดียว มีปัญหา เอารถมาคืน
เออ
เอาวันนี้เดี๋ยวจะขายให้ถูกๆเลย
เอาคือว่ามีปัญหาเอามาขายให้หยัง
ก็ออกไป ออกไปเดือนหนึ่งแล้ว
อ่า
นะแล้วมันมีปัญหาก็เลยเอามาคืน
อ่า
นะรถคันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ
จ้า
นะแต่ลูกค้าเอามาคืนไอ้เสมวันนี้ไอ้เสมก็เลยจะขายให้ลูกค้าคนใหม่
จ้า
นะดูเลยเป็นอเวนซ่า
เออ
งบแสนกว่าบาทรถเจ็ดที่นั่ง
จ้า
นะมันไม่ดีตรงไหนเอามันมีปัญหาตรงไหนเอาดูเลยน้องเหมย
ไหนเบิ่งดูมีปัญหาหม่องไหน
บอกเขาตรงๆตรงไหนไม่ดีบอกเขาไปเลย
ห่วย
นะเขาจะได้ไม่ต้องเอามาคืนอีกรอบที่สองรอบที่สามนี่เขาคืนรอบแรกนะนะอย่าให้มีรอบที่สามขายรถคืนรอบแรกนี่ก็เสียหน้าพอแรงแล้ว
ข่อย ข่อย เออ
ไม่เท่าไหร่
เลขไหมสองแสน
ตาโดดติดบอ
มีจอยแอนดรอย
มันเครื่องพังแล้วบอกขอค่อยเอามาคืน
สิพันจังไดชึ่งเดียวติดอยู่นี่
ไม่สองแสนหนึ่งเนาะ
จ้า
โอ้ของในก็โอเคอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ย บอกโอเคเลยนี่
โอ้มีฮอตทีวีผุนเครื่องวะ
นี่
หอมด้วยยังเบาลงเลย
โอเคเลยนี่โอ้ย
อ๋อ ออกไปกับเฮาในเดือนเดียวเองเนี่ย
เออ
เป็นคนอื่นจะว่าเขาจะรับซื้อขึ้นมาเนี่ย
บ่เลี้ยว
นะเอามันต้องมีปัญหาแหละเพราะฉะนั้นเขาบอกมาขึ้นดอก
อ้าวมองได้ล่ะปัญหา
ขายให้ขายขายของดีเขาเพราะฉะนั้นขายไปแล้วก็มาเอามาขึ้น
จ้า
สุดท้ายรถเวลาเขาขายไปบางทีอยู่ลำดับมือสองมือสาม
จ้า
ไปโอนลูกค้าก็เป็นมือสี่ขับมาหาเขากลับเป็นมือห้าอีกมันก็หลายมือนี่นี่
อืม เออ แมน
นะรถมันก็เสียราคา
แมน
นะต่อไปขายอ่ะขายของดีๆเขาไปเลยบ่แม่นว่าขายออกไปแล้วนะก็ให้เขาขับมาคืนนะเฮ็ดให้เฮ็ดรถให้จบเฮ็ดรถให้เที่ยเดียว
เอา ห่วยข่อยก็ว่ามันดีอยู่ได้ล่ะบ่เห็นหม่องตีอยู่ได้ล่ะ
เฮ็ดให้เที่ยเดียวบ่แม่นออกไปแล้วก็เอามาขอกมาคืนมันเสียชื่อเสียงเข้าใจบ่
เออ
การค้าการขาย
โอ้ยให้ข่อยไปเนี่ย
ไปเว้าให้ผู้ใดฟังนะก็เสียเบิดแต่ว่าเป็นยังไงเว้า
เออ เออ
นะเฮาขายความจริงใจ
จ้า
นะเสียก็เสีย
จ้า
ดีก็ดี
เออ
เอา
เบิ่ง
มันเป็นยังไงเอาเอามาขึ้น
เป็นหยังล่ะ
นะสวยงามฝาโปร่งไม่เคยถอด
จ้า
เครื่องก็นิ่ง
อืม
สวยเก็บ
อืม
เขาเจ้าของเก่าเขาจำเป็นต้องใช้เงิน
อ๋อ
ใช่
เขาบ่ได้มีปัญหาเรื่องรถ
ไม่มีไม่มี
มีปัญหาเรื่องเงินโอ้ยข่อยก็มันว่ารถมีปัญหา
ใช่ ไม่ไม่ไม่นะปัญหาของคนแต่ละคนน่ะมันมันมันไม่เหมือนกัน
เออ
นะเพราะว่าอย่างเขาออกรถกับเราไปวันเนี้ยเผื่ออ่าปัญหาของเขาก็คือเขาโทรมาว่าใครป่วยหรืออะไรไม่รู้จะผ่าตัดผ่าตัด
อ๋อ
แล้วตัวเขาไปไปกู้เงินหรือไปนั่นมันไม่ได้
อ่า
นะเขาก็เลยบอกว่าเอองั้น
เอาทรัพย์สินมาเปลี่ยนเป็นเงินเออ
ใช่ก็เลยเอาโทรกลับมาว่า อ่าช่วยซื้อคืนหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
อ่า จ้ะ
นะก็ก็ยินดีครับบ่มีปัญหาเพราะว่ารถเขาเคยขายไป
อ่า
เจ้าจะขายกลับมาคืนเขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วแม่นบ่
อ่า แมน
แม่นบ่
เพราะรถเราดีอยู่แล้ว
ใช่
เราไม่ได้ไปย้อมแมวขายแล้วก็เอ้ยมาซื้อออกไปแล้วว่าเอานะบอแมนนะ
<laughs> ไม่ใช่
เออ
นะเพราะว่าเราเรายิ่งต้องรีบซื้อด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายิ่งเป็นลูกค้าเก่าเรา
อืม
นะเขาทุกข์มาหาเราเราก็ต้องรีบช่วยเหลือเขาเพราะอะไรเพราะในวันที่เขามีเงิน
อืม อืมเขาก็ยังนึกถึงเฮา
เขาจะซื้อรถเออเขาก็ยังนึกถึงเรา
แมน
ในวันที่เขามีเงินเขานึกถึงเรามาเลือกซื้อรถกับเรา
จ้ะ
ในวันที่เขาทุกข์เราก็ต้องช่วยเหลือเขาเพราะว่าเขาเป็นเอฟ
ซอยเหลือกัน
ซี เขาเป็นลูกค้าเรา
แมน
นะคันนี้ก็คือขายออกไปเดือนหนึ่งแต่ลูกค้าเอามาขายคืนเพราะเขาจำเป็นจะต้องใช้เงิน
จ้ะ จ้ะ อืม
นะไปกับทางบ้านของเขาเพื่อรักษาคนป่วย
จ้ะ
นะก็บ่ว่ากันครับ
บอกว่ากันอ่ะตอนนี้หาเจ้าของไหมผู้ใดอยากจับอยากจองอยากเอาไปอยู่บ้านเจ้าของคันนี้เลย
อ่ะ แสนกว่าบาทเดี๋ยวต่อรองกันได้ราคาเดี๋ยวหลังไมค์ก็ได้
จ้ะ จ้ะมาเลยอแวนซ่าคันนี้รถครอบครัวในราคาแสนกว่าบาทราคาประหยัดนะคะใครสนใจอยากซื้อนะคะทักมาเลยหรือใครอยากซื้ออยากขายมีปัญหาเรื่องเงินอยากเทิร์นอยากแลกอยากเปลี่ยนมาได้เลยนะคะเต็นท์รถดีที่สุดสระแก้วตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วหรือทักเข้ามาหาเราได้เลยช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเบิ้งดีๆนะซองจริงนะหาไปหาซองปลอมไม่มีเก็บเงินจองทุกกรณีนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องบิ๊กสระแก้วรถแท้คนแท้ไว้ด้วยจ้า